จะเอ๋ วันนี้วันที่สองนะคะแต่สังเกตชุด เมื่อคืน
ชุดเดิม
ซินไฉหัวสาขาบลินค่ะซักแห้งเหนื่อยมาก
อืม น้ำก็ไม่อาบ
ร่างพังค่ะเหนื่อยนอนเลยค่ะเป็นเจ้าหญิงออโรรา Sleeping Beauty ค่ะ
ล้างจีบีป่ะคะ
ทุกอย่างไม่ค่ะยังคงสภาพอยู่อยากเก็บความรู้สึกเป็นไทยถึงที่สุดค่ะ
อืม ข่าววันนี้จะแต่งไทยด้วยใช่ไหมคะ
ก็ คือสมาชิกเพจเรียกร้องอะค่ะเดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะฮะ ว่าจะออกมาแนวไหนก็ขนมาเบา
อืม อืมกี่ชุด
ๆก็ไม่เท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวมาโชว์แขกบ้านแขกเมืองกันนิดนึง
ใช่ไหมแล้วตอนนี้จะไปไหน
แต่ดูแต่ดูชุดก่อนรู้สึกวันนี้จะหุ่น firm เป็นพิเศษเพราะเมื่อวานเดินโลกแตกค่ะล้านกว่ากิโลเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเราไปนี่กันก่อนนี่คือเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตมาทำกับข้าวกันหลังจากที่เมื่อวานเราพลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตปิดเดี๋ยวนี้เราจะทำอาหารเก๋ๆกัน
อืม
ก็คือกะเพรานั่นเองเพราะเมื่อวานกะเพราก็ไม่ได้ทำ
เมนูกะเพรา
เพราะว่าร้านร้านเอเชียปิด
กับอะไรต้มอะไร
ต้มคงไม่อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยววุ่นวาย
อ๋อ โอเค
อ่ะโอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่ซูเปอร์อีกทีหนึ่ง
โอเค
ซูเปอร์เปิดเจ็ดโมงนะคะเจน อะไรยังไง
สตรอเบอรี
ดูสตรอเบอรี่เนาะเดี๋ยวก่อน
่ ดู
เออแต่อร่อยนะสตรอเบอรี่อร่อยเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้ราคาแต่ไม่แพงหรอกว้ายสตรอเบอรี่
อืม
ครึ่งกิโลเหรียญเออหนึ่งยูโรยี่สิบเก้าโอเคเชอรี่เอาเป็นแพ็คนี้ก็แล้วกันเนาะ
คือ
เหลืออยู่สี่กล่องตอนนี้ต้องไล่อีก
นี่หรอ
อันนี้แหละลูกใหญ่อันนี้นะเออมา
โอเค
ผลไม้ค่ะตอนนี้เรามาช้าของเลยเยอะ
แพรไหมลูกแพร
ลูกแพรไม่เอา อันนี้เปรี้ยวนะเคยกินแล้วอุ้ยบลูเบอร์รี่เอาบลูเบอร์รี่หรือเปล่า เอาไหมบลูเบอร์รี่
ใครกินอ่ะเธอจะกินหรือเปล่าล่ะ
อืมบลูเบอร์รี่ไปกล่องนึงอ่ะ
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าไอ้นี่แซ่บไม่ใช่หรอ
องุ่นไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอกมูสแคทเอาบลูเบอร์รี่ไปก่อนเอา
ตอบตะกร้าให้ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูไก่ ดูไก่กันนะคะ ไม่เป็นหรอกเจนถือไปก็ได้ไม่ต้องใช้ตะกร้าหรอก เดี๋ยวไปดูไก่ดูอะไรเดี๋ยวซื้อของกันนะคะ ที่แรกเราพลาดนะคะไม่มีเอ่อข้าวหอมมะลิ เราก็เลยจะไปซื้อที่ไหนคะเจน
เอ่ออีกซุปเปอร์หนึ่ง
ร้านเอเชียโดยตรงเลย
เออ
เจนจะตายแล้วเดินอีกกิโลกว่าค่ะ โซ่หุ่นจะได้ด
ก็
ี
ดีอยู่แล้ว
เดินไปเลยค่ะ มาโซ่ เราต้องได้กินค่ะข้าวหอมมะลิข้าวดีคุณภาพโลกของเราเรามาติดอยู่กลางสี่แยกนะคะ รอรถอยู่ แล้วเราก็เห็น Alexander Plus ค่ะเสาส่งสัญญาณอากาศมุมนี้สวยมากก็เลยไปช่างภาพ อ่าเดี๋ยวจะโพสต์
แบบ
เออ ใบกะเพราค่ะ ขายเป็นกระถางเลย หนึ่งยูโรกว่า ขายยกกระถางค่ะ ไม่มีนะจ๊ะ ที่นี่แบบเป็นกำกำ ขายยกกระถางเท่านั้นจ้า โอเค เดี๋ยวรอกินนะคะใบกะเพรา ว้ายตก
อุ๊ยอะไรตกนะคะ
ทำกับข้าว
อะไรตกนะคะ
ทำกับข้าว
เอาไข่
แค่นี้
แดงไม่สุกนะ
ทำอะไรกินเหรอคะวันเนี้ย
หรือเอาสุกๆนะของฉัน
สุกปะ
ก็อาหารจิ้นคิดค่ะกะเพราไฮโซของเรา เดินโลกแตก
ค่ะ
เดินไปหาข้าว หอมมะลิโลกแตก
เอาไข่ เอาไข่สุกหรือเปล่า
ฉันเอาไข่สุก คือเดินประมาณกว่าจะได้กินเนี่ย
ของตังไม่สุกหรอก
ประมาณเอ่อชั่วโมงครึ่งค่ะ เดินเพื่อไปหาอาหาร
ใช่ค่ะได้ข่าวว่าตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
หลอนมาก
ออกไปแล้วกลับมาถึงเก้าโมงกว่า
เก้าโมงค่ะ เดินหีแหกเลยค่ะ หีแหกระบมค่ะ
นี่อันนี้คือ ขนมเอ้ยไม่ใช่ผลไม้
ไม่แต่ที่มันแพงเพราะมันมีผลไม้มีนี่อย่าลืมซื้อมาตั้งสองสามอย่าง
นะคะ นี่ค่ะ ฝีมือทอดไข่ค่ะ
หายากมากค่ะ
อุ้ยไข่ของเขา ไข่แดงใหญ่มากอ่ะ
ไข่ใหญ่มากไข่ถูกมากสิบฟองแพ็คหนึ่งหนึ่งยูโรเก้าเซน
หรอ
ตกใจคุณพระ
ถูกกว่าบ้านเราเหรอ
ถูกมากมายที่สุด
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปชม
ซื้อกลับเลยนะคะไข่เยอรมัน
นะคะไข่เยอรมัน
เอาป่ะ ไข่ไข่บ้าจี้สิกับเจ๊
ของฝากค่ะ
ของฝากไข่
ของฝากค่ะใครอยากได้นะคะ
ไข่เยอรมันค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อไข่เยอรมันไปฝากหนึ่งแพ็คมี
ค่ะนี่เลยค่ะ
เชอ
สิบ
เชอ
รี่
ลูก
รี่ผลไม้นะคะโอ้โหลูกใหญ่มากอ่ะ
ค่ะ อืมจะบอกว่าอร่อย
โอ
โอ้อยาก้ให้ลูกสาวมาอยู่นี่ลูกสาวชอบกิน
อร่อย
เลิศ
เชอรี่เชอรี่ถูกมาก
เชอรี่ถูกมาก
อาหารเช้าของนางแบบ
เชอรี่กะลามากเชอรี่ราคาแค่ประมาณ
อาหารเช้าของนางแบบ ค่ะ
สองยูโรกว่าสามยูโร
ได้ข่าวว่านางแบบชุดเดิมมาสองวันแล้วนะคะ
ก็ไม่อยากจะพูดอะไร คือไม่ใช่วันที่หนึ่งนะคะนี่วันที่สองแล้วซินเฉยฮัวอีกแล้วซินเฉยฮัวสาขาเบอร์ลิน
เดี๋ยวเบอร์
อ่ะเดี๋ยวกลับมาใหม่ตอนอาหารเสร็จ
ใช่ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
โอ้แค่แดมเสร็จแล้วค่ะ อาหารมูลค่าจานละสี่ยูโรห้าสิบออกมาหน้าตาแค่นี้แหละ
ค่ะอร่อยมาก
อ่า
น้ำหูน้ำตาไหลมากอะ
มีเป็น full course นะคะ main course เราเป็นกะเพราไข่ดาว
ของหวานก็
ของว่าน
นี่ไงมาแล้ว
คือ
ก็เป็นอัน
อ่ะมา
มะม่วงค่ะ
นี้ค่ะมะม่วงไฮโซ
เธอนั่งนี่
มะม่วง อร่อยมาก
มะม่วงหอบมาหนีตอมอเอาเข้ามา โดนรวบโดนจับเลยนะจ๊ะ แล้วก็มีผลไม้เบาๆที่เราไปซื้อมา แค่เดม กินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยออกไปเริงล่ากันเดี๋ยวต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเป็น ไทยสไตล์นิดนึงนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปว่ากัน Bon appétit นะคะทุกคน Bon appétit ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ทัวร์อะไรคะทัวร์กะหล่งโป๊งของเราสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เป็น ทัวร์กะหลงโป๊งสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะดูรูปก่อนนะคะ
โจงกระเบนไทย go inter สู่เบอร์ลินนะคะ
ค่ะแล้วดู
ชุดหัวหน้าทัวร์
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 เขายิ้มกันใหญ่เลยเขาขำกันใหญ่เลยอะ
ชุดหัวหน้าทัวร์
ฝรั่งชมไงฝรั่งจะบอกว่าอุ๊ยสวยเลิศ
ชุดหัวหน้าทัวร์ สวยเลิศใช่ไหมคะนี่คือฝรั่งกลุ่มนั้นนะคะชม
ขำหัวเราะอะ ฝรั่งค่ะ
ไฮโซ
เอามาฉันถ่ายให้
ชุดหัวหน้าทัวร์ค่ะ
อ่ะ
นี่ชุดลูกทัวร์ค่ะ
อันนี้ลูกทัวร์
มีดอกเยเบล่าด้วย
ลูกทัวร์เบอร์หนึ่งค่ะ
ลูกทัวร์เบอร์หนึ่งหยอกหยอกเยเบล่า
ไหนอันนี้ลูกทัวร์เบอร์สองค่ะ
อ้าวใส่ดอกเยเบล่า
ค่ะ
นี่คือลูกทัวร์
ค่ะ
ตื่น
นี่คือลูกทัวร์ชั้นหนึ่งนะคะ
ตื่นตั้งแต่ตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเพื่อมาแต่งชุดนี้
ลูกทัวร์ ลูกทัวร์ชั้นสองลูกทัวร์ชั้นสองแต่ง
อันนี้จะ
เจ้าสอง
อย่างนี้ค่
แบบว่า
แต่งอย่างนี้
ะ
จะแบบว่า จะแบบว่าน่ารักนิดนึง
อ่าฮะ
อ่ะอันนี้อันนี้หัวหน้าทัวร์ก็จะเป็นพัถุ
เฮ้ยเราก็รอรถเมล์สวยๆนะ
เป็นไงคะแจ็คกี้
ภูมิใจค่ะที่นำผ้าไทยมาสู่เบอร์ลิน
ภูมิใจไหมคะ ค่ะ สาวๆรวมตัวหน่อยค่ะอุ้ยแต่แม่แล้วอ่ะ โอเคโพสนะคะเราจะอำลาไปในชุดไทยสบายงามค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใส่ชุดไทยขึ้นรถเมล์สวยๆค่ะเออ เจมานั่งด้วยกันสิ
เออเจ๊จะถ่ายรอบหลังอะโอเค
ฉันรู้ไงเอออ้าใส่ชุดไทยนั่งด้วย
อ่ะ ถ่ายข้างหลังอะ
ลำเพยลำพัง
<laughs> ลำพัง
ลำพังลำเพยลำพัง ลำหัก
ค่ะ ส้มจุกมาแล้วค่ะ
แต่งตัวจีดไปที่ไหนก็ได้รับความชมนะคะ
ก็มีคนขอถ่ายรูปตลอดทางเลยค่ะ
ใช่สวยๆมีพี่คนไทยด้วยพี่คนไทยด้วย
แล้วมาถามว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าพี่คนไทยถามว่าพี่ไทยบอกว่าสวัสดี เราก็นึกว่ารู้จักใครอยู่ในนี้ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะพี่คนไทยเขาขอถ่ายรูปเราค่ะ
เออ แล้วเขาบอกว่าโอ้โห
เขาบอกว่าโอ้โหเจ๋งมากเลยอ่ะ
เจ๋งมากเลยเอ่อ
ใช อ่าไปถ่ายให้นะคะคุณแจ็คมาก
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเบอร์ลินโดมกันนะคะอยู่ด้านหลังชุดไทยสบายปิวค่ะ
ร้อนมากอ่ะ
ร้อนมากค่ะคาดว่าจะเป็นผ้าสบายนะคะแต่ไม่แคร์ค่ะเราต้องการโชว์ความเป็นไทยสบายไทยจงกระเบนไทยสู่อินเตอร์ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าแต่งชุดนี้แล้วดอกไม้ที่ทัดหูอยู่นั้นได้แต่ใดมาคะ
หน้าบ้านหน้ามองค่ะ อยู่ในกระถางข้างบ้านค่ะ
<laughs> ก็ เด็ดของเขาเลย
เด็ดของเขามาเลยค่ะเสียบเยเบล่า
ดูดูดูทำ
มันไม่มั่นแต่งไม่ได้
โอเค
ได้อะค่ะเนี่ย
ไม่มั่นมั่นแต่งไม่ได้นะคะ
แม่หญิงหัวหน้าทัวร์นะคะนั่นเลยค่ะหัวหน้าทัวร์
หัวหน้าโทรค่ะ
<laughs> หัวหน้าทัวร์เป็นนางงามมากวันนี้โพสท่าจะไหว้ตลอด
ได้ตลอด
ไหว้ตลอด
ไปไหนคะอันนี้คืออะไรคะมีความสำคัญเลยคะเนี่ยเบอร์ลินโดมเนี่ยค่ะ
เป็นที่เก็บอ่า ศพของราชวงศ์ใช่ไหมคะ เก็บอ่า
นั่นเอง
เก็บกระดูกอะไรเอ่ย
ของอ่า
ของราชวงศ์ของที่นี่
ราชวงศ์
ก็ถ้าเปรียบกับบ้านเราก็อารมณ์ประมาณปราสาทของเทพบิดรนะคะอันนี้
อืมโอเคได้ค่ะ
เป็นที่รวม
กษัตริย์
เท่ากระดูกพระอัฐิของ กษัตริย์ของ
ก็
ของราชวงศ์ของเยอรมันค่ะ
ค่ะ
แต่เราคงได้ผิวๆนะคะเราเข้าไปข้างในไม่ได้
โอเค เราก็ไปถ่ายแค่ผิวๆ
เราถ่ายผิวๆค่ะดูดูดูงานสถาปัตยกรรมโอเคค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่
สวัสดีค่ะ มาเที่ยวเบอร์ลินช้อปปิ้งอีกแล้ว ถ่ายสติเพียวๆนะคะ ใส่ชุดแพรแว่นโลกแตก ผู้คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีมากเลยค่ะ
คน
เขาชมว่าสวย
มาทุกคนเบะปากฮะ
จบไหมจบต้องจบนะ อ่ะวันนี้นะคะมาช้อปปิ้งค่ะ ดูสิคะคาเดเวค่ะเพิ่งรู้ว่าคาเดเวเนี่ย ตระกูลเซ็นทรัลมาซื้อมีเจ้าของอยู่เป็นหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถือว่าเราช่วยเหลือธุรกิจของ คนไทยด้วยกันนะคะ ซื้อกระเป๋าเดินทางมา แอนนะกระเป๋าแล้วก็รองเท้าวินเทจ เดี๋ยวรอหกรอเจ็ดนะจ๊ะเตรียมพบกับรองเท้าวินเทจของนางค่ะ เป็น original vintage ค่ะทรงวินเทจสุพลัง นี่มีดีองดีออสุพลังนะจ๊ะเป็นพารากอนนะจ๊ะ มีชานงชาแนล นะ ชาแนล ดีออ มี เดี๋ยวเราต้องไปรอกับมิคอสนะคะ กุชชี่อยู่ฝั่งโน้นอะค่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว